สามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย รสดี น้ำตาล แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ตามสะดวกค่ะ
ดาวเสียบไม้เสร็จแล้วนะคะ มีตับค่ะ ตีน ตูด ปีก น่อง กึ๋น หัวใจนะคะ ดาวก็จะอบที่ air fry นะคะ
ร้อยแปดสิบ ครั้งแรกดาวจะอบอยู่ที่ สิบห้า นาทีก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมากลับด้านอีก สิบห้า นาทีเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ออบอบโอนกรุบกรุบคะเนีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ Eat in Norway ค่ะวันนี้นะคะ ดาวนะคะ มากินไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างจะไก่ย่างค่ะ มีตับ ตูด ตีนนะคะ กึ๋น หัวใจ ปีก แล้วก็น่องนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ คิดถึงไก่ย่างบ้านเราเนาะ มาค่ะ มากินกัน โอ้ข้าวเหนียว โอ้ยเขมรกินข้าวเหนียวนะ ติดมือ ลืมว่าต้องจับน้ำมันก่อน อบแล้วย่างกับหม้ออบลมร้อนนะคะ วันนี้มีผักไทยด้วยผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีไปเรื่อย ผักชีจีน ผักชีฝรั่ง แจ่วค่ะ แจ่วพริกผง อืม ตูดตูดตูด เอาแจ่วให้ดู นี่ แจ่วพริกผงอร่อย ข้าวเหนียวนี่ก็หุงกับหม้อหุงข้าวนะคะ ข้าวเหนียวเท่าไหร่ น้ำเท่านั้น ก็พอได้อยู่ แต่รอบนี้เกือบแฉะ ตูดตูด ตับ หัวใจค่ะ หัวใจไก่ อืม <laughs> อบนานไปหน่อย กลืนก็มีนะ สีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ อืม อืม แล้วเราอืม ตีนตีน ปีกก็มี น่องก็มี ค่ะทุกคน <coughs> เดี๋ยวดาวขอตัว <coughs> ไปกินต่อก่อนนะคะ ไปโจกข้าวเหนียวจิ้มแจ่วก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย